สวัสดีครับ วันนี้ก็ กินหมูกระทะยามแรกนะครับ กับทีมงานนะครับ ฉลองน้องสาวในงานใหม่นะครับ
เอาคือกัน
อ่าสาว คิว เอ นะครับ เป็นสาว คิว เอ แล้วมื้อนี้ อาทิตย์ก่อนเป็นรปภอยู่นะครับ มามื้อนี้เป็นสาว คิว เอ ทันทีเลยครับผม
อุ้ยบ่
นี่
สมบัติของว่าแซ่เลยกันอยู่เนี่ย
<laughs> เป็นพนักงานประจำแล้วที่นี่
เดี๋ยวใจ
ไม่ไหลวะ
ฉลองด้วย
จะเอาหมูมาทางค่อยทำไมคะ
เอาจะกิน
หมูกระทะครับผม
ก็จะกินหมู
เมนูง่ายๆครับ
จะกินอะไร
สามชั้นเน้นๆ
เอาลงใส่
เอาที่ละ
พักกับบ่ให้มีอยู่มาไทย
นี่
ว่าพักกัน
ก็ใส่ด้วยผักอะไรดี
ส่วนสาวคิวเอเพิ่นเน้นปลาดอลลี่
ตัวก็บวชตัวครับเจ็ดสิบโล
อ่า
ปลาดอลลี่จ้ะ
อ่าใสใสใส เออคือตอนไงนะเนาะบัดนี้
สี่ให้ความร่วมมือดีเลย
นี่สุดยอดเลยอ่ะ
อันนี้จะหันขางใส่ผม มาเด้อดอนดีกันได้เจ้า
ดอลลี่อยู่นั่นบ่
เสียบเสียบ ขีบเสียบเสียบขีบได้ขีบนะ
ข้ามตาสวดบ่
ข้ามตาสวดได้ครับ
นี่มามา
นี
จ้าพ่อนี่นี่เขาว่าเอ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 าคำในจักบาทเอาให้ซาดิกินในจักบาท
่
บัวลวกปากไว้ ใส่ไปหู
มันแปลกแท้
โบได้ข้ามตาตัวดอกแต่ว่า
มีกิน
ยูนิตแบบนี้ยูนิต
บรรยากาศยามแลงนะครับ ยามค่ำคืน
เอาขึ้นมาแย่งสองอันสามอัน
หมู่บ้านศรีลันตาสองนะครับ
ได้แล้วขึ้นมา
ฉลอง
ขึ้นไปตากระมุกอยู่
ความสำเร็จก้าวแรกของน้องสาวนะครับ ได้งานใหม่มานี่ หลังจาก ลำบากตากต่ำมาดนนะครับ
โอ้ยนะจะถือบอก
เป็นพนักงานประจำมาที่นี่
ดีใจกับน้องแม่คนเดียว
ดีใจเพิ่นด้วยนะครับเด้อเนี่ยครับกับ สาวแห่งแหลมฉบังนะครับ เป็นพนักงานประจำแล้ว
โบโบนัส
โบนัสเจ็ดเดือนแล้วครับที่นี่
โอ้ย ตัดออกเลยก็ติดตัด
ตัดเป็นยัง
จวด หมูกระทะเมนูง่ายครับผมฮิต
เอามีแบบนี้บ่
ฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง
แบบเรามีมัน
บ่มี
ไปตั้งไหน
บ่มี
ไม่ได้ตัดหรอกใจเย็นนะ
ไม่จ้าหมูน้ำหมูมักหมูมักหนึ่ง
อืมมันกินเลย กันนัวเนี่ยเหรอ
บรรยากาศยามค่ำนะครับ
นัวปะตัก กินไป รู้สึกว่ามันนัวอยู่เลย
หมู่บ้านเงียบสงบนะครับ
เดี๋ยวหมออยู่เดี๋ยวครับใส่กวางตุ้งบ่กินได้บ่แซ่บ
เลือกเอาจ้ะ
เผ็ดเข็ม
เฮ็ดเข็มบ่ออก เฮ็ดเขียว
ยำแรง
พวกข่อยไปเรียนอยู่นี่นะพวกข่อย
เป็นไง
บ่เหลือมา
บ่เลือกก็กิน
ที่ไรที่ตาย
ท่านท่านหิวอยู่ที่หามัน
ไอ้โทรศัพท์
ไปอยู่คอม
ตอนนี้หิวไป
เอาบ่
มา
ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม
ตอนนี้หิวไป
ตอนนี้
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับผม
คันอยู่ทำสิกินบ่ได้บ่หลายบอกกันนะ
สาว คิว เอ เป็นเนียนปลานะครับ ใครที่อยากลดความอ้วนหรือว่าลดสัดส่วนครับกินปลาหลายนะครับ
น้ำเลย
ปลามันย่อยง่ายนะครับผม ถ้ากินหมูนี่ อืดอึงลึงนะครับผม นี่
ตรงสองสามแปด
ไปก่อนบ่
ลดโซเดียมครับผม
เออว่าจังได
งดน้ำตาล งดของหวาน
พี่อยู่ที่ราชาพี่ มาอยู่จะดึกคุณละ ว่าจังได
สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็สิริขอตัวไปกินหมูกระทะนะครับที่นี่
ฮะ
ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
พังเอาแล้วเหมือนบนของกูโกนจูบู
กด subscribe นะครับเด้อ เดี๋ยวผมไปฉลองกับ น้องๆครับผม
<laughs> เขาห้องว่าไรพังกลัวกุญแจ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
กลัว เล็กเสียบเว้ยบ่ฮู้กุญแจกูล็อกแต่ทางในได้ทางนอกบ่ได้ล็อกบัดนี้เห็นบ่
บ่ต้องดอกหรอก
โกนจูบูอยู่นั่น